ครับ หันข้างนิดนึงนะครับนิดนึงครับโอเคครับ เหมือนแค่จมูกอะครับผม เสร็จแล้วครับ ครับผม รบกวนกดแอลกอฮอล์เจลนิดนึงแล้วกันนะครับเป็นไงครับ จามไหมจะจามไหมครับ
ข้างเลยนะ
ต้องนะครับ
ตดที่รถค่ะ ที่เดินไปที่รถ
ไม่ถูกต้องตามกฎกติกาใช่ไหมพี่นุ๊ก ไม่ใช่คนนี้กฎเต็ม
เอ็นมานิดนึงครับผม ครับ นิดเดียวนะครับจะรู้สึกเสียวๆนิดเดียวครับหลับตานะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยครับผมกดแอลกอฮอล์ลงก่อนก็ได้นะครับกดแอลกอฮอล์ครับ
กำลังมันเลย
ท่านถอดหน้ากาก เรียบร้อยครับท่านครับท่าน กดแอลกอฮอล์แล้วก็เดินลงได้เลยนะครับ
ชื่อโครงการ
ตรงนี้ก็อาจจะเป็นการ <coughs> แข่งขันตรงนี้เนี่ย ก็เป็นการทดสอบอย่างหนึ่งว่าการจะเปิดซีซั่นของการแข่งขันไทยลีก ของเรานะฮะนี่ก็เป็นการ ทดสอบว่า เราเปิดให้มีผู้ชมเข้า1 ใน 3ตามมาตรฐานของ ที่สบคและ กระทรวงสาธารณสุขกำหนด ว่าการเข้าชมการแข่งขันที่มีผู้เข้าชม แบบรักษาระยะห่างเนี่ยต้องทำอย่างไร การแข่งขันในวันที่1เนี่ยก็จะเป็นการ พิสูจน์และเป็นการตอบโจทย์ว่าการแข่งขันที่มีผู้ชมต้องทำอย่างไรก็ขอเชิญชวนว่า ให้พวกท่านได้ดู นะฮะอาจจะทางทีวีหรือทางการถ่ายทอดอย่างอื่นๆ แต่ที่สำคัญ ก็ ไม่อยากจะเชิญชวนให้เข้าสนามมากนะฮะเพราะว่ามีการกำหนดว่าเข้าในสนามนี้ได้เพียงกี่คนนะครับตรงนี้นี่ก็สำคัญที่สุดครับ ครับ
เรื่องของงบประมาณนะครับที่ทาง รอง FC ที่เป็นเจ้าภาพเขาบอกว่าตรงส่วนเนี้ยเขาเหมือนกับ ต้องออกไปก่อนนะครับ
เรื่องงบประมาณตรงนี้เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวทางกระทรวงเราก็จะ ดูให้แล้วก็จะสนับสนุนไปให้ครับโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยกับ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะเป็น สองหน่วยงานที่ร่วมกันแล้วก็หน่วยงานของ ที่กระทรวงคือสำนักปลัด ว่าเราจะช่วยกันสนับสนุนอย่างไรนะฮะในการจัดกิจกรรมในวันนี้ ซึ่งการจัดกิจกรรมในวันนี้ ในครั้งนี้นี่ฮะ ไม่ใช่แค่วันที่1วันที่2เรามีการจัดกิจกรรม2ครั้งนะครับ คือ วันที่1วันที่2แล้วก็เว้นไปอีกสัปดาห์หนึ่งก็อีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งตรงนั้น ในวันที่9วันที่8เย็น เราจะมีการจัดคอนเสิร์ตด้วยนะฮะที่ระยอง พวกท่านก็ คอยชมนะฮะว่าการจัดคอนเสิร์ตแบบ รักษาระยะห่างหรือแบบ New Normal จะทำกันอย่างไรนะฮะที่มีผู้ชม ดังนั้นก็ ยังไงก็เชิญชวนนะฮะ ให้เฝ้าติดตาม ทางการถ่ายทอดสดนะครับเพราะว่า ก็เช่นกันนะฮะคงรับผู้ชมไม่ได้มากอย่างที่คิดนะครับ